สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อจ้ากับข้าวตอนแลงๆค่ะพี่น้องมีหยังแหน่เกษตรหมู
มีหอยสลิดสีทอง
ใสใสหอยเชอรี่ใสหาใสนี่ติ
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับแม่ มีส้มตำสตอ
จ้า
แล้วก็ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งจ้าแล้ว
ป่นปลา
ป่นปลา
อ่ามีหอยอันอันก็หอยจี้
หอยจี้จ้า
อืมอืมอันนี้แซ่บแห้งพี่น้องเนี่ยนี่
เนี่ย
โอ้ยของแท้
เอาเอาเรากินแล้วมันก็หนาบุ้ยพ่วนพ่วนพ่วน
อืมอืมหอยเนี่ย
จ้า
อร่อยจังเลย
จ้ามาเด้อกับข้าวตอนแลงจ้าต้มหอยยังก่อไอ้หมู
หอยเชอรี่สีทอง
หอยเชอรี่สีทองจ้ากระตำบักหุ่งจ้า กับน้ำพริกไตปลาค่ะ พี่น้องมาเด้อป่นปลาก็มีค่ะ
สตอ
คุณจ้าหอยยังก่อ
อืม
หอยหอยกิบกี้ก็มีค่ะพี่น้อง
อืมอืม อืม
มาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวยามมื้อแลงค่ะแซ่บบ่อายหมู
หอยแห้ง แซ่บครับพ่อ
จ้าไอมีแซ่บบ่
อร่อยจังเลย
จ้ามาเด้อค่ะเด้อสาวชมพู่ก็มีเด้อค่ะพูดหัวยังบ่พี่น้องหัวยัง
หอย
จ้าสวัสดีจ้า
หอยจีนอ่ะ